มิว นิษฐาเป็นหนึ่งในนางเอกชาวไทยที่ได้เข้าร่วมงาน Chef Cares Charity ที่ Korea Furniture Museum เกาหลีใต้ล่าสุดในอินสตาแกรมมิวได้ออกมาโพสต์ภาพโมเมนต์ต่างๆที่เข้าร่วมงาน และทีเด็ดอยู่ที่ภาพของเธอกับซุปตาหนุ่ม "จี-ดรากอน BIGBANG ที่ถือว่าเจอกันครั้งที่ 2 แล้ว งานนี้หลังจากที่ภาพถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ส่งอีโมจิค่อนหัวจันใจเข้ามามากมายเลยสำหรับมิว นิษฐาและ "จี-ดรากอน BIGBANG ครั้งแรกทั้งคู่เจอกันที่งานแฟชั่นโชว์ Chanel Haute Couture Spring Summer 2020 ณ กรุงปารีสที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง มิว นิษฐาเป็นหนึ่งในนางเอกชาวไทยที่ได้เข้าร่วมงาน Chef Cares Charity ที่ Korea Furniture Museum เกาหลีใต้ล่าสุดในอินสตาแกรมมิวได้ออกมาโพสต์ภาพโมเมนต์ต่างๆที่เข้าร่วมงาน และทีเด็ดอยู่ที่ภาพของเธอกับซุปตาหนุ่ม "จี-ดรากอน BIGBANG ที่ถือว่าเจอกันครั้งที่ 2 แล้ว งานนี้หลังจากที่ภาพถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ส่งอีโมจิค่อนหัวจันใจเข้ามามากมายเลยสำหรับมิว นิษฐาและ "จี-ดรากอน BIGBANG ครั้งแรกทั้งคู่เจอกันที่งานแฟชั่นโชว์ Chanel Haute Couture Spring Summer 2020 ณ กรุงปารีสที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง